สวัสดีเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะฮะวันนี้วันเสาร์จะเหงาได้ไง <laughs> ว่าจะไม่ออกนะครับพอดีว่ามี ชาวต่างชาตินะ ชาวต่างชาติแวะมาเยี่ยม <laughs> เฮียนะฟิกนะ ก็เอาของมาส่งนะ
เอาของมาส่งครับ
แล้วก็
โดนหลอกมาเชือด
<laughs> ไม่รู้ว่าเราจะหลอกเขามาเชื่อหรือเขาจะเชื่อเรารู้นะก็มีเวลาประมาณสักชั่วโมงนิดๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับบ้านเร็วนะกับน้องเซน อีกคนนึง นะอยู่ไกลนะแต่มองเห็นนะตัวใหญ่เดี๋ยวดูกันนะครับก็ว่าจะเดินไม่ไกลนะครับในเส้นแถวบ้านนะว่าเวลามันน้อย ได้แล้วเซน เดี๋ยวเซนเอาก่อน นะ ย้ายมาแล้วนะ ก็ยังไม่มีการกัดนะครับ เนี่ยตรงนี้มันแบบ คือต้องโดนอะแถวเนี้ยแต่ว่ามันเขา work แล้วนะ เขา work ไปไกลแล้วนะ เผลอๆเราไม่ต้องเดินไกลมากนะวันนี้เพราะว่าปกติเดินมันจะเจอ ไอ้นี่ก่อนนะ อ้าวติดเลยวะ เหี้ย นะขยับไปเรื่อย อุ้ยยังไงนี่ไงโดนแล้วไงเซนโดนแล้วไง โอ้ยไซส์ได้ล่ะ มาแล้วนะหนึ่งนะ รู้ยังเซนรู้ยัง <laughs> แต้มนะครับไซส์ประมาณ1ขีดนะครับ ก็ตรงนี้ก็น่าจะไปเรื่อยๆนะไม่น่าจะไปไหนไกลนะครับเพราะว่าแต่ก่อนมันยังไม่ได้ลอกนะครับ อันนี้มันลอกแล้วไม่ต้องไปไกลมาก ตรงอย่างนี้นี่คือเดินตีเพลินนะครับเพราะว่ามันเล็ก นะความเล็กของมันก็คือทำให้เราหยอดได้ทุกรู นะ ก็คืออยากจะหยอดรูไหนก็ ไปได้หมดนะครับเพราะว่ามันแคบ นะครับระยะ control อยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน10เมตร นะไม่เกิน10เมตรนี่หวานเลยนะ หวานเลยนะสำหรับสาย street นะ ถ้าแบบไกลมากมันก็ต้องใช้แรงนะครับใช้แรงความแม่นยำก็จะลดน้อยลง มีเวิร์กอยู่ช่วงเดียวนะครับลองขยี้ดูหน่อย แต่ก็ ดูเงียบเหงานะ มันมองไปแล้วมันเห็นแต่หลิ่งเลยอะ เห็นแต่หลิ่งนี่คือ เห็นว่ามันไม่มีนะ แต่ถ้าลากลงมาอ่ะโอ้ยฉกมาเฉยเลยนะ ได้เฉยเลยนี่ไง <laughs> มันออกมาจากรูนะ เฮ้ยเซนวันนี้วันบางวันนี้วันบาง นะตัวสองนะ เมื่อกี้ยังบอกว่ามองไม่เห็นมองไม่เห็นนะตีลงไปไม่ออกมาจากหิน <laughs> เนี่ยตัวสองนะครับไซส์ โอเคนะเล็กกว่าเดิมหน่อย รู้ยัง นะ
แก้ไข
<laughs> ต้องมาหาประสบการณ์บ่อยๆนะ
ครับ อันนี้ผมมาครั้งแรกครับ
วันนี้ วันนี้นี่
มาให้น้าฟานสอน
ถ้าน้าไม่ได้นี่ผมยังไม่ว่าอะไรคุณนะ วันนี้ถือว่าแบบไม่ได้ตั้งใจมาเท่าไหร่นะ
ไม่ได้ตั้งใจครับ
คือแบบมาดูลาดเรา
ใช่ใช่
นะแต่มันเน่าไง
เดี๋ยวออกบวชแล้วเดี๋ยวเจอกันของจริง
แต่แบบเน่าไงเลยต้องออกมาสักหน่อยนึงไง กะแบบลงไปปุ๊บปลากัดปุ๊บเลยไงนะ
คือหนีเมียมาแล้วไง ขอสักหน่อย
<laughs> นะเดี๋ยวก็ไม่น่าจะไกลนะครับเดี๋ยวออกไปหน่อยนึงก็ย้อนกลับนะครับเพราะเวลามันน้อย นะ เอ้าโอ้โหเจนรอดเฉยเลยอ่ะ โอ้โหตัวเปียกหนึ่งนะ โอ้โหเข้ากลางกระบาลเลยนะ เดี๋ยวปล่อยนะอย่างนี้นะนี่เล็กสุดนะ
ไม่สุด
เจนไม่เอานะเฮ้ยฟิกปลาหน้าไหนเนี่ยไอ้เจนกวาดมาได้ไงเนี่ย
ไม่เอา มุก
เฮ้ย เขาเอามาปล่อยในนี้นะปล่อยอะไรในคลองอ่ะ น้ำตรงนี้เริ่มไม่ค่อยสวยนะ แต่พันน้ำไม่สวยเนี่ยแหละตัวปลาดีเลยนะ ปั๊บดิ ปั๊บดิ โหเข้าไปยังสวยอ่ะ ปั๊บ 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 ปึ๊บ เฮ้ยนะตีข้อมุมเลยเหรอนะหาเรื่องเหรอ ปลา
เรื่อง
มันกัดผมไม่กัดนะหรอกไอ้นะตีข้อมไงก็ ไอ้เหี้ยแล้วติดว่าวะเนี่ย เนี่ยสวยๆไงไม่มี
ไปหมดแล้ว
<laughs> ไปต่อนะครับ ลงจากรถดีกว่านะ แม่งลำบากละ ตรงนี้นี่ได้ลุ้นนะครับ คือมันมีซอกเยอะนะ มันมีซอกให้เราล้วงเยอะ นะเห็นไหมข้างเนี้ยมันจะเป็นต้นไม้ยื่นลงมาสักศอกหนึ่งนะ น้ำไม่เยอะนะครับถ้าน้ำเยอะนี่มันจะเข้าไปประมาณสัก2 ศอก ถ้าอย่างนี้ก็สวยเลยนะ จิ้มลงไปถ้าเจอนี่ปั้งเลยนะ โอ้โห โคตรงามอ่ะ ก็เกือบสุดเส้นทางนะที่คิดว่าจะมานะ คิดว่าจะมาก็ไม่ไกลมากนะครับเวลามันน้อย เซนโอ้ย เล็กไปหน่อย โอ้ยนะแม่งป๊อกนะไม่ปล่อยนะ คือโอ้โหปากขาดเลยทีนี้ คือถ้าใจไม่ร้อนนะปล่อยไปหน่อยก็ได้นะ สวยสวยสวย นะครับสวย โอ้ยฉกเลยนะ <laughs> โอ้ยตัวเล็กนะลงไปฉกเลยนะถ้าเบ็ดไม่เปิดนะกัดหางนะ แต่ยังไม่โดนนะครับ เล็กจัดเลยนะ เล็กแบบเล็กจัดอะ ฮะ สองสามตัวตัวเล็กเอาไปปล่อย อ่ะตัวนี้แล้วนะ ว้ายหลุด โอ้เล็กจัดจริงนะน่าจะตัวเดิมนะ <laughs> ของเล็กขนาดแบบนี้นะ
เพราะทุกวันนี้
สักไม่เกิน10 เมตรนี่
เพียงแต่รู้ว่า
มันเลยนะ
ทิ้งละหมาดก็เกิดโทษ
คือมันจะไม่ไหนกัดแล้วนะ
ใส่ร้ายผู้อื่นก็เกิดโทษ
กัดแล้วนะ เนี่ยแต่ไม่รู้อยู่เปล่านะ
โกงผู้อื่นก็เกิดโทษ
ยังอยู่ยังอยู่
แล้วพ่อแม่ก็เกิดโทษ
นี่นะโอ้ย ยังเล็กจัด
รู้อย่างนี้เท่านั้น แต่ไม่เห็นโทษของมันจริงๆเป็นอย่างไร
มันเล็กจริงๆเล็กมากจริงๆนี่นะ
เมื่อถึงวันโลกอวสานวันนั้นจริงๆได้เห็นโทษจริงๆของมันเป็นรูปธรรมนยิบดาวตะวะนัตตบิอัลรุซุล
คือถ้ามันเล็กอ่ะมันจะกัดช่วงเนี้ย มันจะยังไม่ติดเบ็ดนะ ลาตีไปมันจะ กัดเฉยเลย
เราจะตอบรับ ศาสนาของพระองค์มาปฏิบัติจะปฏิบัติตามรอซูลของพระองค์
น่ะกัดแล้วนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลาลาอัครตนีอิลาอาญลิงกอรีบ
ตัวนี้น่าจะอยู่นะ
มาดว่า พระองค์ทรงผ่อนผันให้แก่ข้าพระองค์อีกชั่วเวลาเพียงเล็กน้อย
ไง เอ็ก เนี่ยถ้าไซส์ประมาณเนี้ยน่าจะอยู่นะ
ฟาอัศดะกวะอะกุมมินั
กัดมันกัดเป็น10เลยนะกว่าจะได้ตัว หลุดหมดเลยเนี่ยเพิ่งได้เนี่ย มันไม่ได้หลุดนะ
หลุดเยอะนะยืนอยู่ตรงนู้นคนเดียว
มัน วัดบินนะวัดบินไป4-5 ตัว <laughs> สุดเส้นทางแค่เดี๋ยวตกย้อนกลับไปเรื่อยๆนะว่าจะได้กี่ตัวแล้วก็จบเอาไปปล่อยนะครับในบ่อน้าดำประกาศ อีเลย <laughs> รู้ยังรู้ยัง เนี่ยรู้ยังอ่ะ เนี่ยมันตัวแค่เนี้ยแล้วมันจะให้ได้ง่ายๆเห็นไหม ได้ยากนะ <laughs> เอ๋ พอนะ
ปึ้งนู่นเบียร์ กลับมา
จะไปแบบเร็วๆนะ ยังไม่กัดสักทีนะกัดเยอะมากนะครับ แต่ว่าตัวมันเล็กอะนะกัดไม่อยู่นะครับ กัดไม่โดนไม่โดนตะเบ็ด เรียบร้อย นะมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะมันเป็นอย่างนี้แหละ ครั้งแรกมันจะเป็นอย่างนี้แหละเห็นไหม
อุตส่าห์เล็งนะ
ปลาก็ไม่ได้ตีก็ติดนู่นติดนี่
อุตส่าห์ค่อยๆลากกันนั่นเล็งกันนะ
ไปละ ห้องทำเวลานะฮะ ถึงทางเข้าบ้านผมนะแล้วฟิกก็แวะมาเฉยๆนะ
แวะไหมเฉยครับ
วันนี้ก็ผมก็ถือว่าน้ำไม่ได้มาตกหรอกนะ
ไม่ได้ตก
เพราะว่าน้ำไม่มีปลา นะผมไม่นับว่าน้ำมาตกนะแต่น้ำไม่มีปลานะ
เฮ้ย ปลากกัดผมอยู่นะก็เห็นอยู่
แต่น้ำถือคันเบ็ดอยู่นะ มีเหยื่อด้วยนะแต่น้ำไม่มีปลานะผมก็ถือว่าน้ำไม่ได้มาตกหรอก
ผม ตกปล่อยผมปล่อยไปเลยพอกัดปุ๊บผมปล่อยเลยนะก็เห็นอยู่
นะแต่ไม่มีปลาขึ้นมาใช่ปะ
ไม่มี
ผมถือว่าน้ำไม่ได้ตกนะผมให้อภัยนะเพราะว่าน้ำไม่มีปลานะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับ
โอเควันนี้ก็ได้มาโอ้รื้อฟื้นนะ
หรือเฟิร์นครับ
ถือว่ารื้อฟื้นกัดหน้า
นี่ดูท่าก่อนดูท่าก่อนความ
ไหนนะท่านดิ เจ้ยเฮ้ยมันมีนี่หว่ามันมีแต่ว่าต้องขุดหน่อย
มันมีวิชาอยู่ ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเต็มตัว นะได้ขยี้กันเต็มที่แน่นอน
เดี๋ยวหาวันว่างก่อน
นะตอนนี้ก็เกือบ6 โมงแล้วเดี๋ยวทำเวลาก่อนนะจะต้องกลับไปทำภารกิจนะโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับผม ไปลาซิโนดครับ สวัสดีครับ
ถึงบ้านน้าดำแล้ว นะครับไม่รู้อยู่เปล่าไม่รู้นะ เสร็จภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้ว นะครับวันนี้สองคนไปกันน้องเซน นะครับนักฟิกนี่ใครไม่รู้นะ มาเดินเล่นถือเบ็ดไม่ยอมใส่ตะเบ็ดปลาก็ไม่เอา
ปลาไม่เอา
<laughs> มันวิ่งไป นับนะหนึ่ง
ไม่ออก
ตัวนี้แบบไล่ๆกันเลยนะ <laughs> คอกเดียวหนึ่งสองสามสี่
สี่ตัว
สี่เนี่ยดูไซส์ดิห้าหก
อยากใส่ตัวนึงตัวใหญ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว
เจ็ดตัว
นะเจ็ดตัว เจ็ดตัวไซส์นี่ไล่กันหมดเลยนะ อุ้ยแปดนี่นะ
แบบ
แปดวันนี้ก็เสร็จสิ้นสำเร็จนะครับฝากอะไรถึงน้าดำด้วยเอาปลามาปล่อยแล้ว
<laughs>
นะไปตกให้ตกเองมั่งนะ
จะตกเองมาก
ให้คนอื่นตกเดือดร้อนคนอื่นเขา
ใช่
นะ <laughs> มีอะไรพูดเลยดิ มีอะไรฝากถึงแฟนวะ
ไม่มี
ไม่มีแฟน
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มี
มีอะไรจะฝากถึงใครไหม <laughs> ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์นะครับได้ปลามา8ตัววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ